Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ แอดมินนำตัวเลขเด่นประจำ ข้างขึ้นข้างแรมมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ แนวทางตัวเลขนี้สามารถใช้ได้ทั้งปี 2566 เลยนะคะ 3 ตัวก็เข้าบ่อยนะคะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันข้างขึ้นก็จะมี อันนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ อังคาร แนวทางตัวเลขนี้เข้าบ่อยนะคะสำหรับปีที่แล้วคุณผู้ชมก็นำไปเปรียบเทียบดูสถิติย้อนหลังกันได้นะคะ หรือจะนำไปตัดกับ แนวทางของ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์หรือ ไทยรัฐนะคะนำไปเปรียบเทียบเลขเด่นกันได้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยหรือหวยลาว ทางช่องก็ได้จัดทำขึ้นให้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเข้าไปรับชมใน คลิปวิดีโอได้นะคะ ตอนนี้หวยฮานอยกำลังไหลเลยนะคะ เลขเด่นประจำข้างขึ้น ครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ มาดูของข้างแรมกันนะคะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ จะได้ใช้ทั้งปี 2566 นะคะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ นำไปเปรียบเทียบกับหวยตารางหลายๆสำนักได้ค่ะ วันนี้ได้นำแนวทางมาแบ่งปันแบบฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเนาะแค่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้มาดูแนวทาง หลายๆแนวทางนะคะ ก็จะมีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะคะที่แอดมินลงนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นวันอังคารนะคะ อันนี้วันพุธค่ะ ขออภัยนะคะ เขียนวันที่ผิดนะคะ แต่ตารางตัวเลขถูกต้องนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือวันเสาร์ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัว รางวัลที่ 1 แอดมินก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนประมาณหลังจากฮานอยออกผลนะคะแอดมินก็จะนำลงให้ลงในทางช่องนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมแนวทางกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ และสวัสดีค่ะ